เอาไหม มันสุดมันสุด
ถ่ายได้ปะ
ได้ได้ เอ๊ะไม่ขึ้นเลยวะ พี่ระวังตอนะ
เจ๊ถ่ายปะขึ้นไหม ถ่ายปะ วันนี้หรอก ลองมันออกรอบ อันนั้นผมอ่อนเบรกแล้ว หายหายอ่ะ
นี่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 
ผมอ่อนเบรกแล้ว
นี่นี่นี่ปลาปลาอยู่นี่นะครับ
ผมอ่อนเบรกด้วยแล้ว
เอ้ยมันดึงขึ้นไปนู่นอีกอะเอ้ยเอ้ยไอ้โผ
โอ้เทโพ ขึ้นมาเท้า อ่อนเบรกด้วยแล้ว
เทโพใหญ่เทโพใหญ่
ร้อยผมว่ามันเกี่ยวว่ะสภาพเนี้ย
เกี่ยวหาง
เกี่ยวแน่เลยอาการ
เกี่ยวหางพี่
แต่น่าจะใหญ่อะ โอ้โห
เหี้ย
เฮ้ยจะหลุดไหมน่ะพี่ขอเกี่ยวก็ไม่มี
ตัวใหญ่ ได้ด้วย มาตกหางได้ไหม
พี่ขวากกหางได้ปะ
ตกหางให้ดูดิ
โอ้เทโพหูดำมาแล้วนะครับ ตบ
อยู่ไหมน่ะ gripper อยู่ไหมอยู่ไหม ลองมือไหม
พี่ปล่อย gripper เอ้ยพี่ปล่อยหางเลยได้ไหม เดี๋ยวมันจะตบ ดูก็ดีนะครับยังเอ้ไม่ได้ทำสีมันลองแอค
ไงยังอยู่ไหมนะ gripper อยู่ไหม เดี๋ยว
ไม่อยู่ไม่อยู่
ไม่อยู่ไง
อืมไม่ไรเดี๋ยว
เอาของพี่ไป
เดี๋ยว
ร้อยเหงือกไง
ถ่ายไหมได้ไหมเอาขึ้นข้างบนก่อนถ่ายรูปไม่ได้ก่อน อ่ะขึ้นไปเลย
อ่ะ
อ่ะขึ้นกลับเลย
ไม่ได้เดี๋ยวผมไปร้อย
ได้ใช่ไหม
เก็บไง
ครับวันนี้ก็โดนแล้วนะครับกับเหยื่อตัวใหม่
จะตุย
ครับแบรนด์ AIR FROG Thailand นะครับ มี แปดกรัม สิบห้ากรัม แล้วก็ยี่สิบกรัมนะครับไม่รวมตัวเบ็ดนะครับ พบกันเร็วๆนี้นะครับ ทำสีเสร็จพร้อมจำหน่ายนะครับ คลิปแรกของน้ำแดงครับ เทโพครับ
ตัวละเท่าไหร่
สิบบวกครับ
ตัวละเท่าไหร่
ตัวนี้เราจะปล่อยไปนะครับ
อ่าราคาเดี๋ยวแจ้งในเพจนะครับ
ตัวนี้เราจะปล่อยทำการปล่อย
<laughs> ขอบคุณครับ